ในชีวิตประจำวันของโบก็จะมีเศษอาหารตลอดเลยค่ะ อย่างพวกถุงชาเปลือกไข่เศษผักเศษข้าวหรือว่าเศษผลไม้นะคะ ซึ่งปกติเราก็จะต้องทิ้งเนาะแต่ตอนนี้โบมีตัวช่วยใหม่ ก็คือ RAAKDIN ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องย่อยเศษอาหารอัตโนมัติ รุ่นใหม่ล่าสุดขนาด สองจุดห้า ลิตร ของดีจากแบรนด์คนไทยที่สาย clean ต้อง love มาก ใช้งานง่ายมากเลย แค่ใส่เศษอาหารลงไปแล้วก็กดปุ่มเลือกโหมดได้เลยค่ะ Quick เนี่ยจะใช้เวลา ห้า ชั่วโมง Standard ใช้เวลา แปด ชั่วโมง เครื่องจะอบบดแล้วก็ย่อยให้เองอัตโนมัติ ส่วนใหญ่โบก็จะเลือกโหมด Standard ค่ะ ก็คือกดก่อนเข้านอนตื่นเช้ามาก็ย่อยเสร็จพอดี ชอบมากตรงที่เครื่องเขาสวยค่ะ มินิมอลขนาดเล็กกระทัดรัดไม่เกะกะเลย พอเสร็จแล้วก็จะได้สารปรุงดินที่สามารถโรยหน้าดินได้เลย เรียกง่ายๆ คือเปลี่ยนขยะเศษอาหารของเราเนี่ยให้กลายเป็นอาหารให้ต้นไม้ แถมยังช่วยลดปริมาณเศษอาหารได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อีกอย่างที่โบชอบมากนะคะ ก็คือ RAAKDIN เนี่ยเขาใช้ไฟน้อยมากแค่หนึ่งยูนิตต่อรอบการทำงาน ไม่ต้องเสียบปลั๊กทิ้งไว้ให้เปลืองไฟเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ บริการหลังการขายของแบรนด์นี้คือดีมาก ลูกค้าเนี่ยชมกันตลอดเลย มั่นใจได้เลยค่ะ